สวัสดีครับ P A Navigator นะครับนะครับ คลิปนี้จะขอมานำเสนอ
เตรียมตัว
Mini Review นะครับ
ชิดขวาในอีกห้าร้อย
สองพันยี่สิบสามเป็น อีพี ที่สิบ นะครับผมกับชุดจอตรงรุ่นตัวใหม่นะครับ
เมตร
ทั้งขนาด เก้า นิ้วและ สิบ นิ้ว หรือชุดจอเปล่าจอแยกทั้งขนาด เก้า นิ้วและ สิบ นิ้ว ที่ออกมาใหม่ล่าสุดส่งท้ายปี
อีกสามร้อย
สองพันยี่สิบสามนะครับต้อนรับปี
เมตรชิดขวา
สองพันยี่สิบสี่ กับสินค้าจากค่าย Zamakaz นะครับ เดี๋ยวมารับชมรีวิวสินค้ากันเลยแล้วกันนะคร
อีกัห้าสิบเมตร
บ
ชิดขวา
ครับก่อนอื่นนะครับมาชมอ่าสเปคสินค้ากันนะครับอ่าคลิปนี้อาจจะมีแสงสะท้อนนิดนึงนะครับต้องขออภัยอย่างสูงนะครับพอดีว่าแอดมินใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายรีวิวนะครับนะฮะแล้วแสงมันสะท้อนนิดนึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลองรับชมสเปคสินค้าตัวจริงกันเลยแล้วกันนะครับอ่ะเบื้องต้นแอดมินก็ทำการโหลดตัวแอปสำหรับอ่านสเปคมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูสเปคกันนะครับตัวนี้นะครับผมนะฮะ ซี พี ยู นะครับเป็น ซี พี ยู Octa Core นะครับผมเป็น ซี พี ยู Octa Core ขนาดนะครับมีอ่า ซี พี ยู แปด Core นะครับผมมี ซี พี ยู แปด Core นะฮะในส่วนของ จี พี ยู นะครับเป็น Power วี อาร์ Lounge นะครับ จี อี แปดสามสองสอง นะครับผมนะฮะเป็น ซี พี ยู แปด Core เนาะนะครับในส่วนของ RAM หรือ Memory นะครับผม RAM นะครับ RAM สี่ นะครับผม RAM อยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ นะครับ ROM คือ หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับพวกอ่าฮะอ่า resolution หน้าจอปกตินะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับคูณแปดร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย ครับ Android นะครับผมอ่าเวอร์ชัน Android นะครับผมเป็น Android สิบ นะครับผมนะฮะเป็น Android สิบ เวอร์ชันสิบสาม นะครับเป็น เอ พี ไอ ยี่สิบเก้า นะครับผมนะฮะอ่าใช้ได้อีกนานนะครับผมอ่ะนี่ก็คือสเปคคร่าวๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวต่อไปนี้นะครับลองมาดูกันต่อนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับผมนะครับผมอ่ะในส่วนของตัวจอนะครับตัวจอนะครับเป็นจอกระจกหรือจอแก้วนะครับแต่จะเป็นจอชนิด คิว แอล อี ดี นะครับผมคมชัดกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าเนื่องจากคลิปนี้นะครับใช้มือถือถ่ายแล้วมือถือคุณภาพค่อนข้างกลางนิดนึงนะครับอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่ของจริงค่อนข้างคมชัดเลยนะครับผมนะฮะในส่วนของหน้า ยู ไอ Interface นะครับมีมีในรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็สามารถเปลี่ยนธีมได้นะครับผมสามารถเปลี่ยนธีมได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับผมนะฮะมีธีมให้ได้เลือกใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับผมอ่าเลือกใช้งานได้ค่อนข้างเยอะแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับตัวนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมครับมี ยู เอส บี สอง พอร์ตนะครับอ่ารองรับอ่าฟังก์ชัน multifunction จากพวงมาลัยนะครับหรือ control ที่พวงมาลัยนะครับต่อกล้องมองหลังได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องอ่า ซี ซี ดี หรือกล้อง เอช ดี นะครับผมนะฮะต่อได้หมดนะครับอ่าในส่วนของจอเพดานนะครับสามารถต่อได้แต่ว่าลูกค้าอาจจะต้องเพิ่มชุดสายแปลง ยู เอส บี ให้เป็นวิดีโอเอาหนึ่งชุดนะครับผมเพื่อจะทำให้ต่อจอเพดานได้นะครับซึ่งจะเป็นแบบนี้กันทุกยี่ห้ออยู่แล้วนะครับถ้าเป็นตัวแรมสี่ แปด คอเนาะนะครับนอกจากนั้นก็มีบลูทูธนะครับอ่าฟังเพลงรับสายได้นะครับมีฟัง เอฟ เอ็ม ได้นะครับผมนะฮะก็พื้นฐานทั่วไปเนาะฟัง ยู เอส บี ได้ปกตินะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูไฟล์วิดีโอตัวอย่างเล็กๆนะครับผมไฟล์วิดีโอตัวอย่างเล็กๆนะครับผมนะครับเป็นจอ คิว แอล อี ดี นะครับคมชัดมากนะครับผมนะฮะสีสันค่อนข้างชัดนะครับ อ่านะฮะ ก็เป็น mini review สั้นๆนะครับผมอ่ะในส่วนของกำลังขับก็อยู่ประมาณ ห้าสิบ วัตต์นะครับผมมี ดี เอส พี นะครับมีระบบเสียง ดี เอส พี เป็น อี คิว ที่ค่อนข้างอ่าปรับแต่งได้ค่อนข้างอิสระแล้วก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมนะฮะปรับได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับผม นะฮะรูปแบบ เพียบเลยครับผมแล้วแต่ว่าลูกค้าจะปรับยังไงครับก็แล้วแต่เราเลยเนาะนะครับอ่าฮะต่อมานะครับอ่าก็ในส่วนของภาครับ Wi-Fi นะครับนะครับภาครับ Wi-Fi อ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าตัวนี้นะครับเห็น Wi-Fi แบบไหนบ้างนะครับผมนะครับเบื้องต้นแอดมินทำการเชื่อมต่อกับมือถือของแอดมินเองนะครับ นะฮะลูกค้าดูนะครับอ่าเห็นทั้ง สองจุดสี่ จี และสองทั้ง ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับผมรับได้ทั้งสองค่ายนะครับผมนะฮะอ่า เป็นเอกสิทธิ์นะครับมีไม่กี่ยี่ห้อนะครับที่สามารถรับแบบนี้ได้นะครับนะฮะแน่นอนครับอ่าเป็น Android แท้ก็ต้องเข้า Play Store ได้นะครับก็สามารถโหลดแอปต่างๆจาก Play Store ได้เลยนะครับผมนะฮะ อยากได้แอปอะไรก็โหลดเพิ่มเอาเลยเนาะนะครับอ่าโอเคเบื้องต้นนะครับแอดมินได้ทำการอ่า โหลดแอปพื้นฐานไว้ให้ครบถ้วนพร้อมใช้งานแล้วทุกชุดนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ YouTube แบบพิเศษนะครับผมดูยาวๆไม่มีโฆษณานะครับหรือจะเป็นพวกแอป Spotify นะครับ Netflix อะไรพวกนี้นะครับมีให้ครบถ้วนนะครับพร้อมใช้งานนะครับหรือแอปดูทีวีออนไลน์นะครับก็มีให้พร้อมใช้งานอ่ะเดี๋ยวลองแอปดูทีวีออนไลน์สักแอปหนึ่งนะครับว่าสามารถดูทีวีได้จริงไหมนะครับผมก็คือถ้าเน็ตเราค่อนข้างโอเคนะครับเน็ตเราค่อนข้างโอเคก็สามารถจะใช้งานดูทีวีออนไลน์ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับนะฮะ เห็นไหมฮะจิ้มเป็นมานะครับนะฮะค่อนข้างเร็วนะครับคือจิ้มเป็นมานะครับค่อนข้างเร็ว นะฮะอ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับผมค่อนข้างค่อนข้างตอบสนองได้ดีเลยนะครับผมสำหรับชุดจอตัวนี้นะครับผมราคาก็ไม่แรงด้วยนะครับผม นะฮะ อื่นๆนะครับอื่นๆก็อ่าพื้นฐานทั่วไปเนาะนะครับผมสำหรับจอ Android นะฮะก็ ฟังเพลงออนไลน์ จี พี เอส มีทั้งออฟไลน์และออนไลน์แล้วก็ไม่หน่วงนะครับค่อนข้างเร็วนะครับผมอ่าในส่วนของ จี พี เอส ออนไลน์อ่ะเดี๋ยวแอดมินจะรีวิวให้ดูนะครับ อ่าครับอย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับอ่ะ ผมจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวลองไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับนะฮะกดปุ๊บ นะครับกดเลือกแล้วเราก็กดอ่ากดเส้นทางนะครับ นะฮะ ก็พร้อมนำทางเลยครับนะฮะไม่หน่วงนะครับผมนะฮะ อ่าเร็วเลยครับผมสามารถใช้งานได้เลยนะครับเพราะว่ามันเร็วอยู่แล้วครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามหมู่บ้านพฤกษาวิลเลจยี่สิบ
น้องเขาเร็วอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง Google Map เนี่ยลูกค้าหลายคนมักจะเจอปัญหาที่ว่า
เก้าเข้าสู่ซอยหมู่บ้านพงพานิชวิลล่า
อ่าเวลาใช้งานจริงมันหน่วงนะครับสำหรับจอ Android ใช่ครับ คือต้องเป็น ซี พี ยู แปด Core RAM สี่ ขึ้นไปเท่านั้นนะครับถึงจะลื่นแบบลื่นๆเลยนะครับผมนะฮะก็อื่นๆนะครับก็ฟังก์ชันค่อนข้างครบนะครับนะฮะ จี พี เอส Offline อ่ามาดู จี พี เอส Offline กันบ้างนะครับแอดมินจะรีวิว จี พี เอส Offline แค่สั้นๆนะครับผมอาจจะไม่ได้มีการแบบ อ่าละเอียดนะครับผมอ่ะให้รู้ว่าเวลานำทางรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวอย่างสั้นๆเนาะ
อีกสองร้อยเมตรให้เลี้ยวซ้าย
กราฟิกจะสวยกว่า
ข้างหน้าการจราจรติดขัด
อ่าจี พี เอส ออนไลน์นะครับผม
คำนวณเส้นทางใหม่
นะฮะแล้วก็ อ่ามีแจ้งเตือนกล้องจับความเร็วมีแจ้งเตือนในส่วนของรถติดนะครับมี
สองร้อย
อ่ากราฟิกค่อนข้างสวยแผนที่ใหม่ล่าสุดสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหรือปี
เมตรให้เลี้ยวขวาจากนั้น ให้เลี้ยวซ้ายข้างหน้า
สองพันยี่สิบสามนะครับ
ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส
นะฮะถ้า จี พี เอส ออฟไลน์ รับสัญญาณดาวเทียมไม่ได้นะครับก็จะ
ใช้ทางเลี้ยวซ้ายข้างหน้า
ขึ้นเสียงประมาณนี้ถ้ารับสัญญาณได้ก็จะใช้งานได้นะครับผมนะฮะใช้งานได้ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทยเลยนะครับไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับผมนะฮะฟังก์ชันนี้จัดเต็มนะครับแล้วก็อัปเดตแผนที่ให้ฟรีตลอดอายุเครื่องนะครับนะฮะ อ่าฟังก์ชันอื่นๆค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับแอดมินก็รีวิวสั้นๆเฉพาะในส่วนของ จี พี เอส ออฟไลน์ประมาณเท่านี้เนาะนะครับ ครับบทสรุปส่งท้ายนะครับสำหรับชุดจอตรงรุ่นทั้ง เก้า นิ้ว สิบ นิ้วแล้วก็ชุดจอเปล่าทั้ง เก้า นิ้ว สิบ นิ้วของ Zamakaz นะครับตัวนี้นะครับนะฮะชุดหน้าจอนะครับเป็นจอกระจกนะครับเป็นจอชนิด คิว แอล อี ดี ตัวใหม่ล่าสุดนะครับคมชัดสุดๆเลยนะครับคมชัดกว่า ไอ พี เอส นะครับ นะครับสเปคของเขานะครับคือนะครับ ซี พี ยู แปด core นะครับ นะฮะ แรม สี่ นะครับ รอม หกสิบสี่ นะครับมีระบบเสียง ดี เอส พี นะครับผมนะฮะและที่สำคัญนะครับในชุดของเขานะครับนะฮะในชุดของเขานะครับ จะมีช่องใส่ซิมโทรศัพท์นะครับเสียบหลังเครื่องสามารถใส่ซิมโทรศัพท์ได้นะครับ เอ เอส ทู ดี แท็ก นะครับสามารถใส่ใส่ซิมได้นะครับผมนะฮะที่ช่องนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ อ่านะครับสามารถใส่ซิมโทรศัพท์ได้เลยนะครับผมนะฮะสะดวกสุดๆนะครับนอกจากนี้ก็รับ Wi-Fi ทั้งสี่ทั้ง สองจุดสี่ จี และ ห้า จี ได้นะครับผมนะฮะมี จี พี เอส ออฟไลน์นะครับมีอ่าใช้งานได้ค่อนข้างไหลลื่นแล้วก็ ราคาไม่แพงนะครับผมสินค้าตัวนี้รับประกันใหม่รับประกันหนึ่งปีนะครับสินค้าใหม่แต่ว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผมนะฮะถ้าสนใจสินค้าก็ติดต่อสายตรงมาที่แอดมินได้นะครับที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ ห้า นะครับราคาสินค้าแล้วแต่ แล้วแต่ในช่วงนะครับแล้วแต่รุ่นรถด้วยนะครับผมนะเบื้องต้นแอดมินก็ขอจบการทำมินิรีวิวสั้นๆของตัว Zamakaz ตัว ทั้งขนาดหน้าจอ เก้า นิ้วและ สิบ นิ้วหรือจอเปล่าทั้ง เก้า นิ้วและ สิบ นิ้วนะครับ ของ อี พี ที่ สองพัน อี พี ที่ สิบ ของปี สองพันยี่สิบสาม เอาไว้เท่านี้นะครับคลิปนี้นะครับแอดมินถ้าพูดตกตรงไหนขัดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยนะครับเพราะแอดมินรีวิวแบบสั้นๆแล้วก็เป็นการรีวิวแบบ no script ตามสไตล์ของแอดมินนะครับถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดหรือว่าแสงสะท้อนก็ต้องขออภัยอย่างสูงนะครับนะฮะพอดีว่ารีบทำมินิรีวิวออกมาเลยนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้รับทราบว่าสินค้าตัวใหม่ของเรามาแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิว สองพันยี่สิบสาม อี พี ที่ สิบ เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับกับชุดจอตรงรุ่น เก้า นิ้วและ สิบ นิ้วจากค่าย Zamakaz ครับและสวัสดีครับ